เดี๋ยวให้สังเกตที่รอบไมล์รอบไมล์ น่ะ น่ะมันขึ้นได้เท่านี้เนี่ยทั้งทั้งที่ผมกดคันเร่งสุดแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคันเร่งจมเลยเนี่ย นะผู้ชมอันนี้ก็คือหน้าตาของเซ็นเซอร์นะฮะอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้เป็นของคันรถคันนี้นะที่เราถอดออกมานะส่วนที่กำลังใส่อยู่นี้นะเอาตัวใหม่เข้าไปใส่แล้วซึ่งมันถอดออกมาจากรถผมนะฮะเมื่อกี้ก่อนที่เปลี่ยนเซ็นเซอร์เวลาเราเร่งเครื่องเหยียบเหยียบคันเร่งจนมิดเนี่ยรอบมันก็จะอยู่ที่ สองพัน รอบเท่านั้นเองนะฮะให้ดูที่เก็บว่ารอบ เนี่ยปาไป สี่พัน เนี่ยปาไป สี่ห้าพัน รอบแล้ว เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมระหว่างก่อนเปลี่ยนเซ็นเซอร์กับหลังเปลี่ยนเซ็นเซอร์ อ่ะสวัสดีครับ อ่าอยู่กับ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะตัว MC นะคันนี้ปีสิบ สิบหกอ่าปีสิบหกนะคันนี้มาด้วยอาการนะอย่างหนึ่ง อาการที่ว่านั้นคืออะไรสตาร์ทเครื่องให้หน่อย อ่าลองสตาร์ทเครื่องให้หน่อย อ่าสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเลย อ่าเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะ ดูเหมือนมันจะปกติถูกไหมเนี่ยเครื่องเดินเรียบ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดใช่ไหมฮะ อ่าลองเร่งเครื่องดิ เร่งเลยกดเร่งขาไว้เลย เห็นไหม เวลาเร่งเครื่องแล้วมันแลตื้อๆอื้อๆ ตื้อๆปล่อย อ่ะเร่งเครื่อง เนี่ยมันอื้อเหมือนค้าง นะเหมือนค้าง อ่ะ ปล่อย อ่ะพอเรา ปล่อยคันเร่งเครื่องมันก็เดินเรียบปกตินะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อาการคือเหมือนกับเร่งแล้วรอบเครื่องมันไม่ขึ้น อ่ะทีนี้มาดู มาดู นะฮะมาดู อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะลองเหยียบคันเร่งนะอ่ะเดี๋ยวให้สังเกตที่รอบไมล์รอบไมล์ น่ะ น่ะมันขึ้นได้เท่านี้เนี่ยทั้งทั้งที่ผมกดคันเร่งสุดแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคันเร่งจมเลยเนี่ย เนี่ยคันเร่งจมลงไปเลยนะเนี่ยเนี่ยเหยียบต่อไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ยจมไปเลยเนี่ย แต่รอบมันได้แค่ สองพัน รอบนะฮะประมาณ สองพัน รอบ เห็นไหมฮะ อ่ามันมีความผิดปกตินะฮะมันมีความผิดปกติ นะครับผม เครื่องปกติถ้าเราเร่งเราเร่งเราเร่งกดคันเร่งจนสุดเนี่ยเครื่องมันจะฟาดไปนู่นเลย สี่ห้าพันรอบนู่นแหละนะแต่ตอนนี้มันค้างอยู่ได้แค่ สองพัน รอบนะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะ การที่ อ่ารถมันมีอาการแบบนี้นะแต่ตอนนี้มันไม่มีไฟอะไรโชว์สักอย่างเลยนะ เห็นไหมไม่มีไฟปกติถ้ารถมันมีอาการพวกนี้น่าจะต้องมีไฟรูปประแจโชว์ต้องมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์แต่อันนี้ไม่มีเนี่ย ไม่มีเลย นะเร่งไปก็ไม่มีนะเนี่ยมันก็ค้างได้แค่ สองพัน รอบนะได้แค่ สองพัน รอบ นะทั้งทั้งที่คันเร่งนี่กดจนสุดเลยนะเนี่ยเนี่ยกดสุดติดพื้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดพื้นเลยเนี่ย แต่รอบเครื่องก็วิ่งได้ขึ้นได้แค่ สองพัน รอบเอง นะให้ดูจะชัดอีกทีนึง นะ อาการนะ ของ รถคันนี้นะคือถ้าแบบนี้ไม่มี ไม่มีถึงแม้ว่ามันจะไม่มีไฟรูปประแจขึ้นไม่รู้ไม่มีรูปเครื่องยนต์ขึ้นเราก็จำเป็นที่ต้องทำการ ใช้ คอมใช้โปรแกรมนะของศูนย์ในการเสียบเช็คอยู่ดี นะครับผมนะถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟโชว์ก็ตามนะฮะ อ่ะถึงแม้ว่ารถนะฮะมีอาการแต่ไม่มีไฟรูปประแจไม่มีรูปเครื่องยนต์ขึ้นเราก็ต้องใช้ คอมใช้โปรแกรมนะในการตรวจเช็คอยู่ดีซึ่งโปรแกรมที่เราใช้คือโปรแกรม For Scan ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับอ่าอ่าตรวจสอบตรวจเช็คในส่วนของตัว Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะจากการที่เราใช้คอม อ่าเสียบเช็คนะทางทั้งที่ไม่มีไฟรูปประแจกับรูปเครื่องยนต์ โชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์ก็ตามแต่มันมีโค้ดนะฮะฟ้องชัดเจนเลยเนี่ย นะฮะ P ศูนย์หนึ่งแปดสี่ Fuel Temperature Sensor A Circuit นะฮะก็คือ อ่า แปลเป็นไทยก็คือไอตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันขาดช่วงมันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ มันอ่านอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้รถมันก็เลยเหมือนกับถูกอั้นนะถูกอั้นแบบนี้นะไม่ให้เครื่องยนต์นะทำงานได้เหมือนโดนจำกัดนะฮะเป็นเหมือน การจำกัดเครื่องยนต์ อ่าไม่ให้เครื่องยนต์ทำงานรอบสูงเกินไปนั่นเอง นะฮะ อ่าเพราะพวกนี้มันจะรถรุ่นใหม่ๆมันจะมีเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆในการตรวจเช็คควบคุมทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเป็นการ save ในตัวเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องยนต์นะฮะถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งมันเสียขึ้นมานะฮะมันก็จะถูกจำกัด นะถูกจำกัดไม่ให้ทำงานเกิน นะเกินค่านั่นเองเพื่อป้องกันความเสียหายอย่างในณตอนนี้ที่เราสแกนเจอโค้ด พี ศูนย์หนึ่งแปดสี่ ก็คือ เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันขาดช่วงนะมันขาดตอนมันขาดช่วงอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้รถ เกิดการ เขาเรียกอะไรเข้าจะว่าเข้า safe mode ก็น่าจะใช่นะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์มันไม่สามารถทำงานได้เกิน สองพัน รอบเนี่ย นะ ได้ สองพัน นิดๆอ่ะ สองพัน นิดเนี่ยแค่นี้ มันก็สุดเลยมันก็ค้างสุดอยู่แค่นี้เลยนะมันจะไม่ไปต่อซึ่งจริงๆถ้าเราเหยียบคันเร่งสุดหนึ่งรอบมันต้องปาไป สี่ห้าพัน รอบนู่นเลยนะในรถปกตินะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบกันว่าไอ้เจ้าอุณหภูมิเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันใช่ตัวนี้เสียจริงๆหรือเปล่านะอ่าเราก็ต้องคงต้องลองทำการเปลี่ยนดูนะแล้วก็จะเช็คในส่วนของตัวระบบน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยว่ามันมันมีน้ำหรือมีอะไรปนมาหรือเปล่าหรือมีสิ่งสกปรกอะไรปนมาหรือเปล่าหรือว่ากรองโซล่าสกปรกหรือเปล่าตรงนี้เราก็ต้องเช็คให้หมดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า สรุปแล้ว Ranger อ่า MC คันนี้ที่มาด้วยอาการเร่งเครื่องแม้จะเหยียบคันเร่งจนสุดแล้วรอบก็ขึ้นแค่ สองพัน หน่อยๆเครื่องมันตื้อแบบนี้เป็นที่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเสียจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่ะผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองทำการถอดตัว กรองโซล่านี้ออกมาดูก่อนนะเพื่อที่จะมาเช็คดูว่า มันมีน้ำปนมากับตัวน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเปล่านะฮะอ่าต้องดูก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเกี่ยวกับ สงสัยเกี่ยวกับ น้ำมันเชื้อเพลิงว่ามันอาจจะมีน้ำปนมาก็เลยมาทำให้ตัว เซนซงเซนเซอร์มันเสียได้หรือเปล่านะตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนเซนเซอร์หรอกแต่เราต้องการเช็คในส่วนของตัวกรองโซล่าก่อนว่ามันมีน้ำปนมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่จะรู้ได้เราก็ต้องถอดกรองโซล่าออกมานะถอดกรองโซล่าออกมาดูเลยนะฮะ เพื่อที่จะเช็คว่ามันโดนน้ำเปล่านะถ้าเช็คดูแล้วไม่มีน้องไม่มีน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนตัว เซนเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงดูนะ เซนเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันจะอยู่ตรงปั๊ม common rail มันจะอยู่คู่กับไอตัว เอส ซี วี valve นะเซนเซอร์มันจะเป็นตัวดำๆนะตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากนะฮะแต่ราคาไม่เล็ก ราคาไม่เล็กเลยเช็คราคามาแล้วเมื่อกี้ราคาไม่เล็กเลยนะเซนเซอร์ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองถอดตัวกรองโซล่าออกมาดูก่อนว่ามีน้ำปนมาหรือเปล่านะครับผม อ่ะเราถอดกรองโซล่าออกมาดูนะเพื่อที่จะมาดูว่าเช็คว่า มันมีน้ำนะปนมากับน้ำมันโซล่าหรือเปล่านะก็คือต้องเอาออกมา เทดูเลยนะมาเทดูจะได้ตัดเป็นปัญหาไปแต่ละปัญหาเพราะว่าถ้ามันมีน้ำปนมาจริงๆมันก็ส่งผลนะไปในส่วนของตัวอื่นอาจจะส่งผลไปตัวอื่นด้วยอาจจะทำให้ปั๊มเขามาลงมาเร็วพังหรือพวกหัวฉงหัวฉี่พังได้นะเพราะฉะนั้นต้องตรวจต้องเช็คด้วยนะฮะ อ่าต้องตรวจต้องเช็คด้วยนะครับผม อ่าก็โดยการเทออกมาเลยนะฮะ เทมันออกมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คนะฮะ
ใส่กันได้ทั้งนั้น นี่มันจะเป็นอีกกองมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะคุณผู้ชมสรุปมันมีน้ำนะฮะมีน้ำปนมานี่เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยที่เป็นก้อนเล็กๆเนี่ยคือน้ำนะ น้ำกับน้ำมันมันจะไม่จับตัวกันมันจะแยกตัวกันเนี่ยเป็นก้อนๆเล็กๆแต่ไม่เยอะนะมีน้ำปนแต่ไม่เยอะ นะฮะแต่ไม่เยอะ เนี่ยไม่เยอะเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยคือน้ำนะเนี่ยก้อนเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือน้ำเม็ดน้ำ เม็ดน้ำนะปนมาคือมีน้ำปนมากับน้ำมันเชื้อเพลิงเอาง่ายๆนะฮะ อันนี้จะเป็นสาเหตุทำให้ ไอตัวเซ็นเซอร์เสียหรือเปล่าอันนี้เลยต่อให้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น แบบนี้มันคือมันต้องยกถังคือน้ำเนี่ยมันจะมาจากในถังน้ำมัน มันจะถูกปั๊มขึ้นมาผ่านไอตัวกรองโซล่านี้ นะฮะ มันอาจจะต้องต้องได้ยกถังน้ำมันดูอะ ว่าน้ำข้างในมันเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่มันมีอยู่แล้วล่ะเนี่ยเพราะว่ามันมาอยู่ที่กรองโซล่านี่ น้ำมันต้องอยู่ในถัง เวลาเราทำเราสตาร์ทเครื่องปั๊มติ๊กในถังมันจะดูดน้ำมันขึ้นมาแล้วก็ส่งผ่านมามาเข้า กองก่อนแล้วจะไปลงไปปั๊มเข้ามาเร็วจากปั๊มเข้ามาเร็วถึงจะไปเข้าหัวฉีดได้นะมันระบบมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับผมสรุปมีน้ำปนมานิดหน่อยนะฮะ
มันสั้นแล้วไม่มีตัวกรอง
นะคุณผู้ชมสรุปแล้วเดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยนตัว กรองโซล่าลูกใหม่ด้วยนะเพราะว่ากรองที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่ใช่ของมันไอ้กรองตัวนี้มันเป็นของวีโก้นะฮะเป็นของตระกูลโตโยต้าวีโก้นะฮะกรองของมันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมมันจะคล้ายกันแต่มันไม่ได้เหมือนกันด้านขวานี่คือกรองของมันเลยนะฮะกรองของเรนเจอร์เลยส่วนด้านซ้ายเนี่ยที่ลูกค้าเขาไปใส่มาที่อื่นเนี่ยเขาเอากรองของวีโก้มาใส่ให้นะก็คือเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนกรองใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เหตุหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนกรองเพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมันมีน้ำปนมานะฮะมันก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนกรองโซล่าเดี๋ยวล้างกรองโซล่าใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัว กรองโซล่าลูกใหม่แล้วเดี๋ยวลอง อถอดตัว เซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ไอตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอันหนึ่งแป๊บนึงขอขอขอแป๊บนึงเอาไฟฉายส่องไว้ อ่า ไอตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงน่ะมันจะอยู่ตรงหลังปั๊ม common rail นะฮะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงหลังปั๊ม common rail นะฮะอ่าหลังปั๊ม common rail เนี่ยนะฮะต้องถอดออกมานะฮะ อยู่ตรงหลังปั๊ม common rail ตัวเนี้ยเนี่ยตรงปลั๊กที่มีปลั๊กสีดำๆเนี่ย ปลั๊กสีดำๆเนี่ยนะฮะ อ่ามันจะมองยากหน่อยนะแต่เอาง่ายๆตัวเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงหลังปั๊ม common rail อยู่ติดกับตัว เอส ซี วี valve นะ เอส ซี วี valve นะฮะ อ่าตามโค้ดที่เราสแกนเจอมันฟ้องว่า เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงขาดช่วงหรือว่า อาจจะทำงานไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดการไปตัดนะไปตัดกำลังทำให้เครื่องยนต์เร่งไม่ได้ไม่เต็มที่นะเครื่องยนต์เร่งไม่เต็มที่มันก็เลยมีอาการที่ว่าเร่งได้แค่ สองพัน รอบแล้วคันเร่งมันก็ตื้อเลยกดจนสุดรอบเครื่องมันก็คือขึ้นไปแค่ สองพัน รอบมันก็ตื้อค้างอยู่อย่างนั้นนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์หรือ เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันเสียจริงหรือเปล่านะก็คือวิธีการก็คือต้องถอดออกมาแล้วเปลี่ยนเอาลองเอาตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปดูนะฮะว่าพอเปลี่ยนตัวเซนเซอร์ตัวใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องมันจะเร่งกลับมาเร่งได้เป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นการลองก่อนว่าเซนเซอร์มันเสียหรือไม่เสียถ้าลองเอาเซนเซอร์ตัวใหม่มาลองเปลี่ยนดูแล้วใส่ดูแล้วเครื่องเล่นได้ปกติอย่าเหยียบขึ้นปกติก็แสดงว่าเป็นที่เซนเซอร์เสียจริงแต่ อาจจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนคือณตอนนี้เรารู้แล้วมันมีน้ำปนมากับน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งไอ้น้ำอ่ะมันก็ต้องอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิง ก็อาจจะต้องมีการยกถังน้ำมันเชื้อเพลิงออกมาล้างทำความสะอาดด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่จบเดี๋ยวมันจะมันจะไปทำให้ไอ้ ปั๊มคอมมันเร็วหัวฉีดพังด้วยนะถ้าโดนน้ำเข้าไปนะนะตอนนี้เรารู้แล้วไงมันมีน้ำมีคราบน้ำมาหน่อยๆนึงแล้วนะฮะเพื่อความชัวร์นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นถ้าจะไม่ทำก็จะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะโอเคเดี๋ยวเรามาถอดตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเปลี่ยนดูกันนะครับผมแล้วมาดูที่ว่าเครื่องจะเร่งได้ปกติหรือเปล่านะครับ นะผู้ชมอันนี้ก็คือหน้าตาของเซ็นเซอร์นะฮะอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้เป็นของคันรถคันนี้นะที่เราถอดออกมานะส่วนที่กำลังใส่อยู่นี้นะเอาตัวใหม่เข้าไปใส่แล้วซึ่งมันถอดออกมาจากรถผมนะฮะฟอร์ดมาด้าใช้ตัวเดียวกันนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเหมือนกันอันนี้คือลองถอดจากรถผมซึ่งรถผมมันใช้งานได้ปกตินะก็คือลองเอาไปใส่ให้ลูกค้านั่นเองจะได้เป็นการตรวจเช็คด้วยว่าสรุปแล้วมันเป็นที่เซ็นเซอร์ตัวนี้จริงหรือเปล่านะฮะอันนี้มันจะอยู่ตรงหลังปั๊ม common rail นะฮะเป็นเซ็นเซอร์ไว้วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้คือลอง ถอดจากรถผมมาใส่ แล้วสตาร์ทเครื่องดูแล้วถ้าเกิดมันใช้งานได้ปกติก็เป็นที่เซ็นเซอร์เสียเราค่อยสั่งตัวใหม่เบิกตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะอันนี้เป็นการลองก่อนนะเป็นการลองก่อน หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะตามโค้ดที่มันฟ้องนะนะฮะอันนี้เราไล่จากโค้ดที่เราสแกนเจอนะฮะถึงได้บอกว่าบางที ไฟหน้าจอไฟเครื่องยนต์ไฟลูกประแจมันไม่ขึ้นแต่บางทีเราเสียบคอมเข้าไปเนี่ยมันมีโค้ดฟ้องอยู่ซึ่งไอ้คันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะฮะไม่มีไฟประแจไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์แต่พอเอาคอมเอาโปรแกรมฟอร์สแกนเสียบเข้าไปปรากฏว่าเจอโค้ดเกี่ยวกับไอ้ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นตัวนี้ที่มันเสียมันก็เลยเกิดอาการ รถมันเร่งไม่ขึ้นนั่นเองนะเหยียบมิดคันเร่งแล้วก็ขึ้นได้แค่ สองพัน รอบส่วนอันนี้กองโซล่าเราก็ได้เปลี่ยนลูกใหม่ไปแล้วนะฮะเปลี่ยนกองลูกใหม่เข้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ ประกอบกองโซล่าเสร็จแล้วเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะฮะว่าเครื่องยนต์มันจะเร่งได้ปกติเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ลูกค้าก่อนนะ มันก็ต้องมีการลองกันก่อนนะก่อนที่จะไปฟันธงลูกค้าว่าอะไรเสียไม่เสียนะฮะเพราะนั้นบางครั้ง เราจับลูกค้าเปลี่ยนอะไรใหม่เลยซึ่งมันก็ทำให้ลูกค้าต้องเสียตังค์แล้วไงนะแต่นี้เราต้องลองก่อนนะเราต้องลองก่อนว่าสรุปแล้วมันมันใช่ตัวนี้เสียจริงหรือเปล่านะถ้าเสียตัวนี้จริงเราค่อยเบิกอะไรตัวใหม่เพราะว่า อะไรที่คุณเห็นนี้นะเห็นตัวเท่านี้เท่านิ้วโป้งนะฮะ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะฮะ สี่พัน บาทนะครับเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะเช็คราคามาเรียบร้อยแล้วของแท้เบิกศูนย์นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้น <laughs> มันต้องลองให้ชัวร์ก่อนนะเพราะถ้าจับไปเปลี่ยนมาลูกค้าต้องเสียตังค์แล้วไงแล้วเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมานะลูกค้าจะเสียตังค์ฟรีนะครับผมไป on กุญแจได้เลยครับนะฮะอันนี้คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะที่อยู่ตรงตูดปั๊ม common rail นะอยู่คู่กับไอตัว เอส ซี วี valve ของปั๊ม common rail นั่นเองนะครับผม อ่ะชมตอนนี้เราเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์นะตัวใหม่เสร็จแล้วนะที่ถอดมาจากรถผมนี่แหละอ่าโอเคตัดเครื่อง อ่าตัดเครื่องติดขึ้นมาแล้วนะอ่าดูเครื่อง ก็เดินเรียบปกติเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนก่อนตอนตอนที่มันเร่งไม่ขึ้นนะเดินเรียบปกติเอาลองเบิ้ลเครื่องดิ อ๋อ อ่ะสังเกตอะไรไหม ได้ยินเสียงเครื่องมันดังขึ้นไหม มันดังขึ้นกว่าเก่าใช่ไหมอ่ะทีนี้มาดู เอามาเดี๋ยวนั่นเอง นะ เมื่อกี้ก่อนที่เปลี่ยนเซ็นเซอร์เวลาเราเร่งเครื่องเหยียบเหยียบคันเร่งจนมิดเนี่ย รอบมันก็จะอยู่ที่ สองพัน รอบเท่านั้นเองนะฮะอยู่ที่ สองพัน รอบเท่านั้นแต่นี่มาดูใหม่ ให้ดูที่เขียนว่ารอบ เนี่ยปาไป สี่พัน เนี่ยปาไป สี่ห้าพัน รอบแล้ว เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมระหว่างก่อนเปลี่ยนเซ็นเซอร์กับหลังเปลี่ยนเซ็นเซอร์ อ่าก่อนเปลี่ยนเซ็นเซอร์ เราเหยียบคันเร่งจนมิดก็ได้แค่ สองพัน หน่อยๆแต่ณตอนนี้เหยียบคันเร่งหน่อยเดียวเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเหยียบคันเร่งหน่อยเดียวเอง อ่าเดี๋ยวดูนะผมจะดูนะผมจะค้างคันเร่งไว้แค่นี้ เนี่ย รอบไปตั้ง ห้าพัน รอบ สรุป ก็ตามโค้ดที่แจ้งก็คือ เซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันเสีย นะมันเสียมันอ่านไม่ได้มันก็เลยโดยเขาเรียกว่าภาษาช่างเขาน่าจะเรียกว่าเข้า safe mode safe mode ก็คือเพื่อไม่ให้เร่งเครื่องเกิน เพื่อป้องกันความเสียหายของเครื่องยนต์แต่ตอนเนี้ยพอเราเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะ เนี่ยรอบครึ่งปื๊ดปื๊ดเลยเห็นไหม อ่ะสามพันเนี่ยสี่พันก็ยังได้เนี่ย เนี่ยสามพันห้าก็เร่งได้เนี่ยสี่พันก็เร่งได้เนี่ยสี่พันกว่าก็เร่งได้ เห็นไหมฮะ อ่าโอเครู้เรื่องนะ อ่าจบนะก็คือสรุปเรนเจอร์คันนี้นะ ที่มาด้วยอาการเร่งไม่ได้เร่งค้างได้แค่ สองพัน รอบนิดๆนะฮะอ่าเหยียบจนมิดคันเร่งแล้ว รอบก็ไม่ขึ้นนะฮะก็สรุปว่าตามที่เราเช็คโค้ดปรากฏว่าฟ้องว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมินะฮะวัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันเสีย ผมก็เลยจะการลองเอาถอดเซ็นเซอร์จากรถผมนะมาด้าโปรคันนู้นนะฮะมาใส่ตอนนี้เครื่องเร่งได้ปกติรอบขึ้นปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองนะเอาไปวิ่งดูไปวิ่งกับลูกค้านี่แหละนะพี่เจ้าของรถนี่แหละเพราะเขาแจ้งว่าวิ่งมาวิ่งมาได้แค่ แปดสิบรอบก็ขึ้นแค่ สองพัน อ่าใช่ไหมอ่านี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้ว เราเบิ้ลเครื่องรอบเครื่องขึ้นแล้วนะ อ่าขึ้นตามปกติแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูว่ามันจะวิ่งได้ มากกว่าแปดสิบ หกสิบ แปดสิบไหม
เพราะว่าตอนออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะสี่สิบไปหกสิบอ่ะแทบจะไม่ขึ้นเลย
อ่าไม่ขึ้นเลย
ต้องรอเลี้ยงเนี่ย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปวิ่งทดสอบกันนะครับผม
ก็รู้แล้วไหม
อ่ะตอนนี้เราก็เอารถออกมาทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบกันนะโดยพี่เจ้าของรถนะเป็นคนขับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงไปนะฮะดูซิว่ารถมันจะกลับมาวิ่งได้เป็นปกติเหมือนเดิมไหมทีแรกมันวิ่งได้ประมาณหกสิบเองนะฮะเอาเหยียบเลยแพ้ลอง เป็นไง พุ่งเลยใช่ไหม เออพุ่งเลย
ต่างกันเยอะเมื่อเช้า
รถวิ่งขึ้นคือรถทำงานปกติแล้วนั่นเองถูกไหม
ทำงานปกติครับผม
อ่าวิ่งพุ่งขึ้นปกติไม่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 ตื้อไม่อื้อแล้ว
เพราะปกเพราะปกติสี่สี่สิบจะขึ้นไปห้าสิบเหยียบค้างไม่ก็ไม่ขึ้น
ถูกไหม อ่า ค้างไม่เปลี่ยนไม่ขึ้นเลย
ก็ไม่ขึ้น
ไปเลยพี่ตรงไปเลยวิ่งยาวเลย วิ่งยาวไปดูเลยอ่ะเหยียบไปเลย อ่าตอนนี้มันพุ่งปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมเออมันพุ่งปกติเลยเนี่ย อ่าสรุปก็คือเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเสียจริงๆนะตามโค้ดที่เราสแกนเจอ นะฮะอ่าให้รู้ไว้เลยเวลารถมีอาการต่อให้บางทีอ่ะมันไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ที่หน้าจอไม่มีรูปไฟประแชร์โชว์ที่หน้าจอมันจำเป็นต้องเอาเครื่องสแกนเสียบนะถึงจะเห็นโค้ดอย่างเช่นคันนี้เหมือนกันนะฮะก็พี่เจ้าของรถก็แจ้งว่าไม่มีไฟโชว์ที่หน้าจอเลยสักสิ้นเลยแต่พอผมเอาเครื่องสแกนเสียบไปก็เจอว่าฟ้องโค้ดเกี่ยวกับอ่าเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงมันเสียนั่นเองนะฮะเนี่ยพอเปลี่ยนไปปุ๊บรถก็วิ่งปกติเลยนะจากทีแรกที่เร่งเครื่องเนี่ยขึ้นไม่เกิน สองพัน รอบเหยียบเครื่องเร่งขึ้นก็ไม่เกิน สองพัน รอบแต่ตอนนี้คือ เบิ้ลอ่าปรับสนองดีเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องก็ขึ้นไป
ตอบสนองดีมากเลย
สี่ห้าพัน รอบปกติเหมือนเดิมแล้วอ่าสรุปเป็นที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเสียนะฮะอันนี้คือเอารถมาทดสอบเรียบร้อยแล้ว นะครับผม สบายใจไหมรู้สาเหตุแล้ว อันนี้พี่เขามาจากสัตหีบเลยนะมาจากพัทยามาหาผมที่พัทยานะ
service กันตลอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มา
อ่าครับ รถมีปัญหาก็มาทันทีนะเราจากการตรวจ สอบตรวจเช็คแก้ไขให้เรียบร้อยก็อ่าเป็นที่เซ็นเซอร์จริงๆอ่ะทีนี้ก็เหลืออันนี้คือเราถอดจากรถผมมาลองให้ว่ามันเป็นที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นจริงแต่นี้ก็เหลือแค่สั่งอะไหล่ใหม่นะตัวใหม่มาเปลี่ยนให้พี่เขานั่นเองนะครับผม อ่าพุ่งเลยไหมปี๊ดปี๊ดเลยไหมเหยียบเลยพี่เหยียบเลย
ลอดใต้ลอดลอดใต้สะพานนี่
อ่ารอบสะพานนี้ก็ได้แล้ววนกลับได้เลยโอเคตามนั้นนะครับรู้เรื่องนะสรุป
ใช้ได้เลยครับ
อ่าเรนเจอร์ MC คันนี้นะที่ปัญหาเรื่องรอบเครื่องเร่งไม่ขึ้นได้แค่ สองพัน รอบนะฮะอ่าสรุป ตรวจเช็คโค้ดเจอว่าโค้ดเซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเสียก็จากการลองเอาอ่าเซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงเปลี่ยนเข้าไปก็รถก็กลับมาทำงานเป็นปกติแต่นี้ก็เหลือแค่สั่งอะไหล่ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้พี่เขานะครับผม